เออเอาปวกบ่ สบายดีน้อง
อย่านะ
พูดเดียวนาง
นึกว่า นึกว่าเอาเฮ็ดปวกกันนะ
คิดเอาเฮ็ดปวกได้กำลังสิลงไปยาก้
โอ เออ
เออพูดเดียวนาง
ใช้ลองทงอ่ะ
มันอยู่เฮือน
เอาผู้ทั้งแม่เพิ่นกาแฟเพิ่น
มียังคือคือคือกระสอบไปกระสอบมันน่ะนะพูดไปขายบ่
เออ
แม่
เอา
เพิ่นคิดเป็นโลบ่คือขายเป็นกำ
เพิ่นซื้อเป็นหมัดหมัดละพัน
เอาเฮ็ดเป็นมัด
อืม เฮ็ดมัดละพัน
เออ
เออเออพากันซอยกัน อ่า
เอาจะขวดลูก
เอาแม่ตู้จะมายัง
อ้าวคอยมาจากตลาดรักแปด
เอา
คนตกแล้วคอยละอยู่นี้ เอาจะขวดนั้น
เอาสามขวดถ้าจะอยู่เฮือนนะแม่ตู้
ไอ้หำ
อื
เอาลูกสามร้อย
มโดยสบายดีนะแม่ตู้เด้อสิเมื่อพร้อมเฮาอยู่บ่
เมื่อแล้ว
เออ
พอดีเฮาสิพอได้เมื่อเข้าเฮือนเราคนน่ะ
เอา
เออไอ้ร้อยสามขวด
อะไรไปน้ำเผื่อนเลย
เอาอีก
ไปเมื่อพร้อมเฮาเลย
เนี่ยไปเถ่า
เอา
เออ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 เจ้าคนยางมาเถ่าเว้ย
อืม
เอา คอยไปซื้อพินคอยแล้ว
เจ้ากับคนยางเอาดิเด้
จ่ายแล้วว่าของเราน่ะ
จ้านั่นละจ่ายให้แหละอ่ะ
โอ้
ได้แล้ว
โดย
เลยเจ้ากับคนยาง
จะมาแต่ไสก็
มาตลาดรักแปดถือพิน
ยางมาเล่นแล้วยางไปซื้อน้ำแต่โออยากกินน้ำแต่โอ
ป้าถือบ่ให้ลูกชายไปซื้อให้คือบนรถก็ได้อยู่
โอ้ย บ่ขี่นะรถคอยยันคอยขับคน
แล้วยันล่มขึ้นแต่ก่อนเนาะ
เอ
เฮ้ย
อ
โหวัดดินเกือบตายเลย แล้วก็ยิบทะเลเข็มพอแล้วเราก็ได้
ว้าย
นี่คนที่สิบเข็มสิบปอก
เออ เมื่อเมื่อพ่อเฮาสั่นเฮาสิเข้าเฮือนเจ้าพุ่นแล้ว เอา
เอาเพื่อนเพื่อนผู้
โดย ไปลงมาซื้อเอ็มร้อยให้สร้างสร้างมาอยู่ว่าบ่นี่
มา
มาอยู่เนาะ
ทำไมว่าคอยไปในเมืองแน่มีคน ผู้โอนมา นายจะเก่าผู้ดอกบ่เห็นหน้าแล้วก็ โอนไปหา
บ่
อืม
เออ
ใครเอิ้นไปหานะ
นายเก่าแหละเฮือนเจ้าแข็งผู้แล้ว
นายเก่าเจ้า โอ
เอ้อ
บ่เห็นข่อยข่อยว่า ข่อยว่าย่านเจ้าตายผมว่า
อืม
ของรถล่มตอนนั้นเนาะ
เจ้าแข็งนั่นเออเจ้าแข็งนั่น
เออ
บ่ได้แต่ดอกนาเอ้ย
เออ
มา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 จูบแก้มเพิ่นก็ได้
เอาดิ
ของเพิ่นเคยกอดเด้ของเฮาอนามัย
อ
เออแม่นเลืย
ม
บ้านนี้เงินคำกับแก้วอยากได้เท่าไรเขาก็ไปขอเพิ่นเขาก็บ่ได้ขอ
โดยไป
ไปไปถามเมื่อน้ำกันจะมันยางเด้อ
ไปว่าเมื่อเฮาเนี่ยไป
ไปทางพี่จะได้พลาดเด้
ยังยังยัง
พี่ยางทางพี่ เออ
โอ้
เจ้าคนยางมาเด้เราก็จ้างรถสองแถวมาเราก็ได้
โอ้คือไปเพิ่นไปชมคนได้พุ่นเนาะ
เออเอาจากคิดแต่โอ้
ไปไป
ไม่มันหิวไหน
อย่าผิดนะไอ้อย่าผิดกินนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มันหิวไหน
มันว่า
เฮ้ย
มันเมื่อย
เอาตรงนี้เอาเครื่องยับเข่าแนวตรงนี้เลย ไปเอาเราเมื่อเลยพอดีเขาสิเข่าเฮือนเราพอดีไปเบิ่งสร้างให้เฮือนเราแหละ
เออเออเออ
ได้ได้ได้
โดย
ค่อยหิวหรือยัง
บ่รู้แล้วว่าเจ้าอยู่นี่นี่
แล้วยางมาผักคอแล้วมาซื้อน้ำต่อ
เออ
นี่อยู่รถเขาไปทำมา ค่อยหักบ่ได้ไปน้ำเขา
เลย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  ไปเลยเอ้ ไปไปบ้านนี้ ไปมาซื้อเอ็มร้อยให้สร้าง อันนี้มีตู้นั่งแล้ว นั่งขมกอยู่ อืมไปไป
เจ้าไปพ่อคนนี้ซะ
พ่อไปที่ข้างนอก
นั่งอยู่ห้านค้านี่
อืม
ตลาดรับแปด
จ้ะ
มาแต่
มาบัดนี้เนาะ จะมาแต่รักแปดติ
มารักเครื่องให้เขาเดือนสี่สิบพัน
โอ้ จ้างรอบไปเท่าไหร่
บริจ้างยางเลย
ยังรักแปด
ยางเลยหอดรักแปดแล้วก็ชักเครื่องแล้วก็
โอ้
ยางมานี่แล้วก็ผู้ดีเอื้อยเลยว่า มามามาขึ้นบ่เอาเงินดอกเขาว่าอยากได้สิบพัน เอาเงินน่ะเขาสิบพันเขาบ่เอา
อืม
ยาเขาลงมา
เจ้าเอิญเขาเจ้าเอิญขึ้นรถ
เอิ้นขึ้นรถเขาว่าผัวน่ะอยากได้สิบพัน เมียหรือว่าบ่เอากะยาน้ำลาวที่ต้นเล่าอ่ะ
อืม
อืม
ยา
เลยวันนี้หันเลยมานั่งพักอยู่หันข้าที่นี่
เออเอาอาหารเอาอัน
อ๋อ
ท่านบอกบอกบอกเบงใส่อันนั้นแล้วมันว่าชิม
โอ้ย นี่มันสินยังมานี่
เจ็ดคำ
สินเจ็ดบ่มานี่
ชิ้นเจ็ด
เราบอกทองเมย์จำเด้อเราบอกวานนี่
โอ้ เนาะ
เนาะ วันนี้สินเจ็ดให้สินน้ำอบน้ำหอมใส่รถเราอะ
เออ
เอาไปใส่ตลอดปลอดภัย
หรือเขาจะสักคำก็ได้ที่
เฮาสิไปใส่กะยัง หักหอม
ทิ่มป้อนลงในนี่โลดเพื่อเอาไป
โอ
อื้
นี่บ่
ม นี่ก็บ่อยู่บ่เสื้อก็บ่ลบหลู่แล้วเนาะ
แม่น้ำลงไปเลยโอ้ย
แม่น
ก็บ่มีหยังเสียหายพ่อพี่น้องเอ้ย
ของตาบ่เห็นแล้วมัน บึ้บให้เจ้าได้เลยห้วย
โอ้ย
บ่แม่นดอก
ไม่งั้น
เอาเบิ่งอยู่ซั่น
ลูกเต้าได้แล้วก็สาธุไป
ฮะ เนี่ยติบข้าวก็มีอยู่ติ
เออ
สาม
ครับบ่ได้จังเฮ็ดว่าทองเมให้สิมาอยู่
โอ้เนาะ สิมาเรื่อยอยู่ดอก
โดยสิมาเรื่อยอยู่ เพราะว่าเฮากะเวลาไปเวียกเฮาหนึ่งข้าวเราบ่ได้กินเฮากะถือมาติดรถไปซี่แหละ
เออเขาเขาเขาให้คนกินแหลกแล้ว
เราอยากก็กิน อืม
เวลาย่างไปไกลบ่คือว่าเขาสัมภาษณ์มันอะไร ได้ดี
โอ้
ได้ดีความอบอุ่นในกระจนกระโตเขาเอง
โดย
นะ
ก็ได้ดีแล้วอะ
อันนี้ก็คือว่าแหละเนาะอยู่ที่ความ
ความ
เมื่อคืน
เชื่อ
ถือความเชื่อ
ก็นอน นอนบ่รับดีใจโพด จนหาย
เพิ่งมาไหน
คืนนี่หายแล้วว่า อ้ายแล้วมาถามว่าเป็นยังคือหายดอก
อืม
หายดีใจได้เฮือนงามว่ะ
เจ้าอันบ่เมื่อคืนนอนมารับจนให้
โดยโดยโดยนอนบ่หลับจนหาย
ทันบ่ ทัน
จนหายอีนี้เลยแหละ หาย
โอ้
กึกกึก
เอาไผซะนะ
แม่เนาะ
กึกจะตื่น
เอาเพิ่นเอาเฮ็ดปวกเด้น่ะ
อ๋อเมียอันน้องทง
เฮ้อ
น้องน้องไผ่เอาให้ปวกนั่น้
โอ
แม่นบ่เอาให้ปวกเฮ้ย ปตุก
เอาหยังอันนั้น
โอ้เอาปวกบ่ สบายดีน้อง
พูดยานะ
พูดเดียวนาง
นึกว่า นึกว่าเอาเฮ็ดปวกกันนะ
คิดเอาเฮ็ดปวกได้กำลังสิลงไปยาก้
โอ เออ
เออพูดเดียวนาง
ใช้น้องธงค่ะ
มันอยู่เฮือน
อยู่เพื่อน
เอาผู้ทั้งแม่เพิ่นกาแฟ
เมียคือคือคือกระสอบไปกระสอบมันน่ะนะพูดไปขายบ่
เออ
แม่น
เอา
เพิ่นคิดเป็นโล่บ่คือขายเป็นกำ
เพิ่นซื้อเป็นหมัดหมัดละพัน
เอาเฮ็ดเป็นมัด
อืม เห็ดมัดละพัน
เออ
เออเออพากันซอยกัน
หานโหดอย่านาง
อายานาง สอบไปกระสอบมันใช่แม่เพิ่นน่ะอยู่พุ่นบ่
เนาะ พุ่นพุ่นพุ่นอยู่หลังพุ่น
โอ้ไปสันเอ้ยไปก่อนนะน้องเด้อ โดยโดยไป
ไปไป
ไปเฮือนเป็นตุนางก่อน แต่ว่าเด้อเฮือนเป็นตุนางน่ะเป็นตุนางก็อยู่นี่คือแหละ ช่วยกันสามัคคี
เออ
พูดอย่านางไปเฮ็ดขายเป็นกำเนาะ
แม่น
กำละพันกีบ
ตอนนั้นนะ ได้จะเฮ็ดปวกอยู่เพื่อนแต่เจ้าก็
กำละพันกับพ่อนั่นอยู่ได้เนาะอย่านั่งอึดแบบนี้
เพราะว่าเฮาเฮาไม่ได้ลงทุนเนาะ
แม่น
โอ้ขายวางย่ำห้อนเนี่ยได้เงินหกแสนเจ็ดแสน
พุ่น
ไผ
ขายเฮ็ดปวกนะ
โอ้ดูบ่ขายจะนางนะ
วางอยู่เพื่อน วางอันเช่าเพื่อนเขาอยู่นะว่าได้
โอ
อ
เช่า
ื
ว่าได้เช่าว่าได้
ม
้
จ้างเขาให้อยู่ละลาป่า
อืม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 โอ้เนาะ
อืม
ป่ายาคาโอ้
กี่ว่าขาย
ย
อัน ขายเนาะอันยานางได้หกเจ็ดแสนยังสร้างเป็นยังอะนะ
โอ้สิสิแล้วเอ้าคือนอนมีหยังเป็นหยังอะนะคือนอนอยู่เทิงหลังคาผม ฮะ
จังว่า ปะลงบัตรนี่
ลองเห็น
เจะเปิดได้แล้วนี่ได้เปิดได้ปะโอ
เดินไปอ้ยู่ ตู้เรายังเก่ง
เราทันสมัยได้นี่
อ่ะ
เมื่อวานเนี่ย ท่านให้ขี่รถ
อืม
ก็เจ้าพาขี่รถ
เลย
ก็รถนี่นี่แหละ
ไป
เปิดเป็นมาไม่ข่าวเป็นค่ะวะ
อืม
รถยังใหม่ๆ
เคยขี่อยู่เนาะ เอาเอามาทงมีแล้วกาแฟเจ้าขอบนะ ไปตู้ไป มาทงมีผัวเขาน่ะ
โอ้ย
อืม โอ้สังกะสีมาฮอดได้เนาะ อืม จักกระเจ้าป้าเราอยู่กลางข้างหุ่น
คนบุญ
คนบุญมากับบุญ เออสบายดีพวกล่ะ โอ้อย่าดื้อแล้วลูกเด้อ นางดิดยวนเด้อให้แม่เฮ็ดเวียกก่อน ลูกชาย เป็นยังเมื่อกี้นี่คือนอน <laughs> รถค่ะ
ผมคือว่าพ้นมาอ้าพ้นมาทาง
แมนแห้งแห้งเลย อ๋อ
ที่นี่ก็พ้นตก
เลย
เอาเลขหกมานะต่อ
จะได้ไปเติมเอ็มร้อยว่าวะ สองคนเนาะวันนี้ให้มาสร้างเติมขวดหนึ่ง
ปอมึงโยนไปได้เลยครับ
<laughs> เอาหนึ่งเป็นขวดเอ็มร้อยแล้วเนาะ
อยู่
อันนี้ได้โยนถุงยางนี่ให้อัน
เออใช้ตรงยางคืออยู่
ถุงยาง ถุงยางแล้ว
นี่ที่ตองเนี่ยเพราะว่า ได้ได้วานเนี่ย
ฟอร์มเอ็มร้อยเลย มีมีกระเป๋าเนาะพายอันของคอน่ะ นิดหน่อย มัดเลยเด้อ <laughs> เฮ้ย อ๋อ มีตะปูพร้อมได้เอ็มร้อย
เออเอ็มร้อย
<laughs> ลบก็ได้
เอ็มร้อยมันอีกสามร้อย
สามร้อยแล้วว่าวันนี้
ขอบใจเด้อ
<laughs> โดย อืม
ฮะ นั่น
โอ้
แหละ
ฝนตกหึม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 อยู่ พอลังต่ำต่ำ
อยู่อยู่ขันดอกพุ่น
อืม โอ้ทางหมอสร้างหมอสร้างเต็มเติมมาเอ็มร้อยนี่ กินได้ปะ โอ้อะอะ
บอกว่า
อืม โดย ทางแม่กินบ่ได้แจ็คแม่แล้วเคยเอาไว้กินได้บ่สร้างนะ กินได้อยู่แต่กินได้บ่ได้เนาะร่างกาย กินได้บ่ได้กินพอได้ลบ
เฮ็ด เฮ็ดเบียร์บ่ได้พ้นอ่า
พอทางลงมากินนี่นั่นจนเห็นทางจนจอดรถก่อน จอดประมาณสามนาทีน่ะกินนี่ อ้าวบัดนี้ โอ้สร้างมีกันจ้องบ่ยืมแน่ ได้น้ำหลังเจ้าค่ะ มาอีกแล้วฟังเด้อปลักไฟคุณเจ้า
จับไปแจกมาเลย
อืมยืมกันจ้องก่อนยันถึงไม้เฮ้ยพี่น้องเอ้ยถึงไม้นอกนี่
เอามา
ขายงัวสองตัว <laughs> ดูจุบแล้วนี่ ยืมกันจ้องน้องมาสร้างก่อนโอ้ยขอบใจเด้อ
เลย
อืม พอดีเห็นแม่นั่งนั่งอยู่หันข้ากินนี่เนาะแวะซื้อเอ็มร้อย
แม่น
ได้เอาคนขึ้นรถมานำเลย อืม
อัน
คือ
บาบุญมีกับบ้าน หากออกไป
บาบุญมี บา บาบุญมีมีบ่พี่จะท้องมีนะผัวเขา
ผมมี
ใครใครว่าบุญมี
คนละจักสิ
ฮะ
บอกแบบนี้
โอ้พามี
เออพามี
บาบุญมีเฮ้อ อื ม อันนั้นน่ะผ่าตังกันนึงอันได้คือบ่เฮ็ดนั่งหมูเฮ็ดให้กระเทิบออกมาให้คือสร้างเพิ่นนี่เพราะได้นั่งดิดอยู่เตียงนี่
เนี่ยเขาก็อยู่พุ่น
แล้วก็คุมตูบเจ้าว่ามันหัวคือบอกกวมเลยรถ
ยังว่าได้ใส่ข้างใน
หืม
ใส่ข้างใน
ก็บ่กวมท้องรถมันจังนั้น
เอาไปชูบ่ได้
อืมเอาโยนขึ้นเอาละ เอาหาไม้กัน ยังเกือบบ่ เกือบเชียว <laughs> ถึงหัว
เราขึ้นไปแล้วลงมาอีกแล้ว ไปกระทบเลย
อืม เกือบมันถุงอันตักตะปูตอกหัวเราว่ากินนี่
โอ้ย
เฮ็ดเวียกยากแล้วนี่เนาะฝนตกแบบนี้
มึงกับพงก่อนกว่าตัวนั้นน่ะ
<laughs>
โอ้
กินนี่ว่ามันสวบเรานอนถ่าฝนหน่อยฝนเช้า
อ๋อมันก็ให้ตัวสูงหน่อยแล้ว
ดูว่านอนเป็นนั่นนะอยู่
เอาตัวน้อยนะ
อยู่เพื่อเดี๋ยวนี้นี้
เปลี่ยนเด้อ พูดเอาไม้ตัวนั้นเล่นกับปูเบา อยู่ที่ตรงนี้
อืม
บ่หยุดเลย หยุดแล้วบ่แล้วเลย
อยู่ที่ตรงนี้ดิ
เดี๋ยวนะเขาเดียวหยุดเขาเดียวหยุดฝนตก
เออ
เออ
โอ้ย
ฝนนี่ได้แล้วว่า จุดกับอยู่จักเทื่อ
เนาะ มันพอดีนะ
อืม เฮ็ดเวียกยากขึ้นเทิงว่าต้องใช้ไฟตัดไม้ตัดหยัง อืม ไม่เปียดดอก ของต้องแต่งกันได้
ดิดดิด มา แล้วไปเปิดทิ้ง
อืม
เอาไว้ไหมตัวไหน แถวคัดเลย
เขียวกัดเลย มันได้เตะชนอันนี้ฮะพอแห้งได้นี่ อืมมา
ไว้เพียงเจ้าเท่านั้น
ห้องกับห้องให้ชุดดีกว่าเนาะ เลยหยุดที่ตรงนี้แล้วว่าเพียงแค่เจ้าคนเดียวอีกเอาเทละคำ
ที่ห้องได้ยังที่เป็น
<laughs> เขากับชีวิตอยู่ว่า อยู่ที่ตรงนี้นะ บ่ช่างนั่งตากฝนเลย กินข้าวกินน้ำบ่ช่าง กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
โอ
กินแล้วบ่ได้กินก็บ่ได้กินหลายเดี๋ยวนี้กินข้าวก็ได้แต่น้อย
้ กินข้าวน้อย อืมเมื่อยแบบมันกินข้าวบ่แซ่บบ่
เมื่อย เมื่อยกินข้าวบ่แซ่บ
อืม
กินแบบ กินแบบปิ้งกันปิ้งนี่ก็แบบปากกระจ้างไปเลยที่บอก
แบบบ่มีรสชาติบ่
แม่นมีชาติเลย
อ๋อยังฝนตกก็เอาผ้าเอาไปตากบ่น่ะตู้
มันเปียกมาที่ได้ก็ได้
อืมผ้าฝนบ่
เปียก
ตะแล้ว
มันเปียก
เอ้าอยู่ผ้าต่างที่เราซื้อมาน่ะกวมนี่
แล้วต้อง ว่าอื่นก็อยู่
เขาต้องเฮ็ดตอนฝนบ่ตกนะ จับส่วนนู่นส่วนนี้เอาไม้นี่
เดี๋ยวตอนเพิ่นบ่ตกเพิ่นบ่อยู่ซะเพิ่นไป
สักมัน
ถูก
อืม นี่แหละจะเอาพื้อพื้อผ่าตังเลยเอาเอาไม้นี่ ขึ้นก็ได้เลย
ไม่ได้มันอันหัวคือเก่า
บ่ได้ บ่เฮ็ด
คันไปเฮ็ดแล้วนี่แล้วมันสโลลงเลย
นี่ผาตั้งดี
อย่าทบมันเลย
มันจีมันชีหัวจังไดอะผ่าตังคุ้มนี่ยังชีหัวเก่ามันก็เป็นผ่าตังมันก็บ่ดีได้เนาะ
บ่เรียน
โทษโทษ
เออผ้าเดือมเอ้าบาดนี้เรียบร้อยเลยบาดนี้
และ
บ้านอยู่คือบ่บ่บ่ใช่บ่
ว่า สามล้อเลยบ่
คือว่าบอกบ่ฟังบ่เข้าไปหา อยู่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 
เมียนบ่
นี่นะอยู่ก็เฮียนอยู่
ตอนนั้นมันบูดเหรอ เมียนไปก็แล้ว
บอกแล้วปักไฟจำเจ้าย่างขวบไปขวบมาพักกันยิงเขียวเพลงเนาะ
ใครเนาะโค้งใหม่
โครงเล็กเนาะโครงเล็กอันตราย โครงใหม่กับหวยเนาะฝนตกแบบนี้
มีเฮ็ดหยังบ่ได้
คุ้มยังสาวสร้างตัวนี้คุ้มรถจักบ่
แม่น
อืมรถจักที่ว่าแม่นางไว้ได้ไหมเมื่อวานนี่บ่
แม่น
โอ้
ตัวเก่าเนี่ยตัวเก่า
อืม เก่าคุมไปพุ่น
กับอายเป็นผู้
ชื่อเท่าไรรถจักร
สี่ล้านกับสองแสน
สี่ล้านสอง อืม เมื่อใดฝนตกก็จะให้จะเปิดได้เบิ่งเพราะว่า จะคุมไว้ยันฝนถึกนะฝนตกนะ เนาะ ในรถพอดีขี่ แม่นางนะบ่กล้าขี่เจ้าบ่เราจะย่างปลักแปะ
ที่เราย่าง
เราย่านบ่
บ่าวแล้วเราโทรมาบอกเมื่อวานนี่ผม
บอกว่าอะไรนะ
นี่มาถีบมันใครนะ
แล้วบอกว่า
ถีบให้ถีบ
มื้ออื่นมื้ออื่นก็คือมื้อนี้แหละ อายุเพื่อนบอกแม่เจ้าแน่เจ้าแน่อยู่
โอ้
แม่แม่ไปอยากไปตลาด
อืมอืม
สิพาขี่รถไปแบบ เป็นบ่ขี่
ขอหยุดเอาไว้
ขี่แล้วก็ยา
อืมแล้ว
แต่แบบยังมาแบบเรื่อยมาแล้วใจบ่เจอกัน
อืม
ถ้าลงไปหา เฮ็ดเวียกต้องได้คำระดับหาโมง หาโมงสี่โมง
อืมอ้าวเนาะ ช่วงสร้างเฮ็ดอยู่เฮือนซ่านก็อยู่ก่อนอยู่เฮือนอยู่ซ่านก่อนเอาก็จ้องมาก้างก็เจ้าก็ดังตากฝนผู้คนจ้องอ่ะ
จองไว้
อืม
โลกนี้คงบ่มีไผ มาแทนเจ้าได้แม่ขวัญ
อ่าน โอ้ สร้างกะโมเมนแต่ว่าสีมือดีเสียงก็ดีอีก โอ้ ถ้าได้เติมเอ็มร้อยสามร้อยแล้วละวะ ถ้าเติมอีก เออ โอ้ยว่าแต่สีมือดีได้เสียงก็ดีให้กัน เพียงเวียงรุชัยก็มาถึงที่เลยบ้านนี่ มายามถึงบ้านไม่ดูนะ มาพร้อมสายฝน โอ้ยพี่น้องเลย ยังไงนะการยังไรอะนะกันจ้อง <laughs> เออยังหน่อยก็มาตั้งไว้อันผูกกันกับขาเตียงอย่างนี้เนาะมาสร้างเนาะ
บ่มีตีนมันเนาะของผม
เออเอาเชือกนี่ นี่ได้นี่มาตั้งไว้นี่มามามาเอ้ยสิจับไปถ่าแล้วเจ้าไปเอาเชือกมามัด เจ้าผูกไว้ขาเตียงนี่ได้บ่หรือว่าไปไว้ฟังพุ่นบ่อิงไปผู้ พอได้ชุมเจ้านั่งดิน อืม แบบว่าเราชีวิตพี่เนาะ ตรง โอ้ซื้อบ่กันจ้องนี่หรือเก็บเอา
เก็บเอา
ดูว่าชื่อคือกล้าชื่อแท้นะ <laughs> อ้าวยังเกาะซ้ำ อืม คุ้มบ่สิอันน่ะสิช่วย
ได้แล้ว
อันคุ้มพุ่นได้ผ่าตังได้คุ้มอันว่าตูบเจ้าอันได้คุ้มเทิงเลยเอาบ่
ยา มันมีนั่น มันลืมไป
เดี๋ยวผ้าห่มกระตากคนผู้ ยามมันคืนสิตุ้มใส่อันนี้ตุ้มผ้าห่มเปียกนี่
บ่แล้ว
โอ้เดี๋ยวว่าห่มตุ้มผ้าห่มเปียก เป็นพื้นไหนของที่นอนเฮาชืดนี่
พอดีกระเทินคนนี่เนาะแห้งกับบ่แห้ง
แม่น ป้ามากินนี่แห้งดิเนาะว่าทงมีเนาะ
แห้งได้มากินนี่ ผู้อยู่นั่นผู้จน
เลยลองโกมลงมาแถวอันนี้นี่
บ่อยู่นี่ก็แห้งคือกันอยู่นี่
บ่
อ้วกอ้วก
อืมเออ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 บ่ใช่ โอ้ยเฮ็ดจังไรเลยต้องจ้องบ่มีตีนไปตั้งไว้
ผูกไว้ที่
อุ้ยว่าเสือกนั่นนี่
ได้แล้วนี่แหละ เรียนดอกข้าวเยี่ยม
เออ
ง่ายมันก็ง่าย
เออเห็ดง่ายมันง่ายเจ็บเจ้าของเลยเห็ดง่ายนะ นี่เสือกนี่ เบิ่งเบิ่ง บาดเจ็บมากเลยยากก็ยังนี่
ผูกที่ขาเตียงเห็นไหม
เบิ่งมา นี่อ่ะ ตรงมีเอาให้เราเนี่ย เออจับอันเอ่อจับกันจ้อง
แล้วผูกที่จ้าให้
ยังมันยังมันดินคุกกูเลยนะ
ให้เรา
โอ้ยพยางกูกระแทงลิ้นบาด
<laughs>
เอาเอา
อ่า
ผูกจ้อง
ต้องเฮ็ดสองห่อมันจังแน่น
ได้ปะ
เราต้องเฮ็ดอัน มันแน่นกว่านี้เนาะพอได้นั่งส้นนี่ได้นี่
จับอยู่ที่ผูกให้จะจับ ปล่อยก่อน
อืม
ปล่อยรถ
มาลองเบิ่งว่าแฟน จิแทบเบิ่ง
<laughs> เดี๋ยวเห็นนั่นเดือนตะวันแต่พอได้ดีกว่านั่งอยู่ตากเลยเนาะ
เออ
อืม หึเจ้าขึ้นเลยบ่
มาพี่ลองพี่
อ่ะเรียบร้อย